วันนี้ช่างปูนองศาเป็นช่างปูนวันนี้ ช่างปูน กำลังผสมปูน จะไปเทห้องน้ำ ใส่แว่นดำ กำลังสมปูนอยู่นะครับ ช่างองศา กำลังผสมปูนอยู่ ใส่แว่นดำ เพราะว่าแดดจัดก็เลยใส่แว่นดำ กองหินกองทราย เต็มไปหมดยังทำไม่เสร็จ อันนี้ทำเร่งทำห้องน้ำก่อน กลัวฝนจะมา ยานฝนตก พอแล้วพอแล้วพอแล้วน้ำพอแล้วน้ำพอแล้วน้ำพอแล้วลูก พอแล้วพอแล้ว อย่ามันจะเข้าตาเจ้าของเลยนะ นานนานเข้าปากละ ใส่แว่นใส่แว่น น้ำพอแล้วน้ำไหลแล้วน้ำไหลแล้ว น้ำไหลแล้ว ผสมปูนซีเมนต์ จะไปเทห้องน้ำ ทำห้องน้ำใหม่ ห้องน้ำอันเดิมมันต่ำยกขึ้นสูง กลัวว่าหน้าฝน น้ำจะท่วม
เดี๋ยวเราคิดรอว่าแท้ดินอีก
เดี๋ยว10 ล้อมาเทดินอีก ช่างบอกว่า10 ล้อจะมาเทหินอีก
เต้าเฮ็ดมวนตีลุงตกงาน
หัวมาอีกแล้วนะ
มาทั่วเนาะ ลุงบ่มีงานเฮ็ดนี่
เอ้ยผสมปูนก็เป็น จอบหน่อย หมกจกหน่อย มีอุปกรณ์การเกษตร มีเครื่องมือช่างครบ
หัวไปใส่
เอาปูนไปเทแล้วเนาะปูนไปเทห้องน้ำนี่มัน ตักใส่คุตักใส่คุ ตักใส่คุเลย เออ นั่นนะ อย่ามันถือเจ้าของเด้อเปื้อนหมดแล้ว เปื้อนหมด ฮะ ตักปูนใส่คุ ยามไรสิเตรียมคุเนาะไปเนาะพอแล้วบ่นะ พอแล้ว
จะนับ
<laughs> อย่าหนัก
ไปไหน
จะไปใส่ไป
เอาไปเท
ไม่ได้มันยังไม่พอ
โอ้
วางก่อนสิ
โอ้หลายคนหิบ่ทน
ยกบอทน
เออ
เอาให้ลุงไงหนูไม่ต้องยกไง เอาให้ลุง
หลายโพด
หลายโพดเอาองศาหน่อยๆองศาหน่อยๆ
เอาให้ลุงให้ลุงให้ลุงยกให้ลุงยก เดี๋ยวลุงมายกแล้วนั่น
ราเฮาอม
นั่นเห็นไหม เดี๋ยวให้ลุงยกนะ
ราเฮาอม
ถอยสิ ถอยสิให้ลุงยกสิ
งานขององค์
เอา
เอาให้องค์ไหนเอาให้องค์แน่
อุ้ยเหม็นมากเลยยาย
ไม่ไหนเลยป้า
น้อยๆเดี๋ยวรอก่อน
พ่อพ่อ
เอาให้หน่อยแน่
แล้ว
ตักเป็นหนังปูน
เฮียได้แล้ว
เอา รอก่อนลูกเหม็น
ไปพ่อป้า
นู่นไปก่อนนู่น โอ้ย
ให้องศาหน่อย
เอาอยู่นะ
ๆอันน้อยๆพอ
ไป ยก
ไป
เอาเปรียบกันโพด
ไม่ได้มันหนักไป
แน่ นี่เอาเปรียบกันโพดเว้ย พอกันแน่
พอ พอเร็ว
ไป
เร็ว เฮ
ไป
เฮ
ไปเทลงไปเทไปเทแล้วเทห้องน้ำเอา ไปแล้วสร้างน้อยคน ดิวดิวไปแล้วคน เทอย่างไรสิเทอย่างไรบ้านเอา
เอาเท่านั้นนะนี่
เอ้ยโอ้ย เอา เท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 พื้นกำลังเทพื้น โอ้โห ตีนเดียวเลย คนเทลงทางลงโอ้เทคนโอ้ เออ
เอาแต่ว่าอะไรเอาไป ไปไปไป
สุดยอดสุดยอดสุดยอด ดำหน้าก็เป็น เทซีเมนต์ก็เป็นมานี่เอา
ไปไปไป
มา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 ตักเอาไปอีกเอาอีกเอาอีก
มันไปห้องน้ำเธอละครึ่งเว้ย
เอา เอ้ย
รถเป็นหนึ่งแล้ว
อ๋อบ่ต้องแนมบ่ต้องแนม
ทำไหน
หนึ่ง
ไป
พอแล้ว
ไปของลุง ไม่ได้ไร
องค์เดิมที่ล่ะ ไปโอ้ย
เออ หนักป่ะลูกหนักป่ะ
หนักไหม
ไม่หนัก
ไม่หนัก
ไม่หนักจบ ไปเลย ทำไมเก่งเหมือนลุงเนาะ
เออ เทลูกเท อย่าไปน้ำเทไปน้ำมัน พอละบ้างพอละมั้ง องศาชานนท์ เทคอนกรีต